สวัสดีค่ะเพื่อนๆ วันนี้เราพาทุกคนมา แกะเครื่องซักผ้า อัตโนมัตินะคะ เครื่องซักผ้าอัตโนมัติก็คือเครื่องซักผ้าฝาบนนั่นนะพี่นะ ที่ฝาเขาอยู่ข้างบนนะคะ
คำนวณราคา
แล้วก็ มาวิธี ดูวิธีการแกะนะคะเพื่อนๆเนี่ย
อันนี้ลูกนี้เป็นพลาสติก
อันนี้เป็นพลาสติกนะคะ เครื่องนี้เขาจะมีแบบเป็นเหล็กแล้วก็เป็นพลาสติกนะเพื่อนๆนะ เป็นพลาสติกแล้วก็เป็นเหล็ก อันนี้เป็นเครื่องพลาสติกนะคะ เราจะมา ดูวิธีการแกะของอาหลีนะคะ วันนี้เราจะไม่คำนวณราคานะคะเพื่อนๆ เครื่องนี้ค่อนข้างจะเก่ามากแล้ว เจ้าของเขา เพิ่งจะขายมีเวลาขายนะคะ เราก็เลยจะมาทำลงคลิปไหนๆก็นี่แล้วก็จะทำลงคลิปให้เพื่อนๆดูด้วยนะคะ ว่าวิธีการแกะเครื่องซักผ้ารีไซเคิลนะคะเพื่อนๆไม่ได้แกะแบบช่างเนาะ แกะแบบช่างก็จะแกะแบบปานีต กลัวจะสึกหรอนะคะ แกะสไตล์อาหลีก็คือกระแทกอย่างเดียวนะคะ เดี๋ยวมาดูกันวิธีการแกะนะคะเพื่อนๆ เราเคยก่อนหน้านี้เราเคยทำคลิป สองฝา เครื่องซักผ้าแบบสองฝาให้แล้วนะคะ คำนวณราคาไปแล้วเนาะ อันนี้เราจะไม่คำนวณราคานะคะ แต่เราจะมาดูวิธีการแกะ เครื่องซักผ้าฝาบนแบบนี้ของอาลีนะคะ ซักผ้าฝาบนนะคะเขาก็จะมีแบบที่ เป็นเหล็กนะคะ เป็นเหล็กแบบนี้เครื่องนี้ก็คือเราใช้อยู่นะคะ เครื่องจะมีเครื่องแบบเป็นเหล็กแบบนี้นะคะเพื่อนๆ แต่เครื่องที่เราจะมาแกะวันนี้ก็คือจะเป็นแบบพลาสติกนะคะ ก่อนหน้านี้เราก็ได้ทำเครื่องแบบสองฝา แบบนี้ไปแล้วนะคะ ใครยังไม่ดูคลิปก็ไปดูกันได้นะคะ วิธีการแกะเครื่องแบบนี้แล้วก็คำนวณราคาแล้วก็คำนวณไปให้แล้วเนาะในคลิปก่อน หน้านี้ลองไปหาดูนะคะ มีคลิปของเราเข้าไปในช่องแล้วก็เลื่อนดูนะคะ แต่วันนี้นะคะ เราจะมาแกะฝาบนกันนะคะ ฝาบนแต่เป็นพลาสติกนะคะ ไม่ใช่เหล็ก เดี๋ยวไปดูอาลีกันเลยค่ะ
นี่นะคะ อันดับแรกอาลีก็จะแกะ เอาพลาสติกกรอบ ที่ตรงนี้ออกก่อนนะคะ อาลีก็ใช้มีดฟันลงไปเลยนะคะ <laughs> ใช้เท้ากระทืบเลยนะคะอาลีใช้ความรุนแรงมากเลยค่ะ ใช้มีดฟันไปเลยนะคะ เพราะว่าของเราไม่ต้องเอาไปเสียดายอะไรแล้วเนาะ เพราะเราขายรีไซเคิลขายเป็นแบบ เป็นขยะรีไซเคิลแล้วนะคะ ไม่ได้เอาไปซ่อมแล้วเนาะ นี่ค่ะ เครื่องนี้ก็เก่ามากแล้วก็คงจะซ่อมไม่ได้แล้วค่ะ <laughs> นี่ค่ะ ฟันเอาพลาสติกกรอบก่อนนะคะ พลาสติกกรอบนี่เวลาขายเราก็ต้องเอาแกะเหล็กออกให้หมดเลยนะคะเพื่อนๆ นี่ค่ะ ตอนแรกว่าจะไม่คำนวณราคาเนาะ จะพามาแกะให้ดูเฉยๆ แต่ดิฉันเปลี่ยนใจนะคะ ก็จะคำนวณราคาให้เพื่อนๆได้รู้กันไปเลยนะคะ เครื่องนี้ดิฉันซื้อมา หนักที่30 โลนะคะ 30 โลดิฉันซื้อมาในโล 5 บาทนะคะ โล 5 บาท เพราะว่า ตอนนี้ เพราะว่าของที่จะต้องเอามาแกะดิฉันก็จะซื้อไม่แพงนะคะ แล้วก็ดูยี่ห้อด้วยนะคะว่า บางครั้งเขาไม่ใช่ทองแดงเนาะ ดิฉันก็จะซื้อแบบประมาณนี้นะคะ โล 5 บาท นี่ค่ะ หลังจากนั้นก็จะมาแกะ เอาพลาสติกออกนะคะ โล5 บาท 30 โล เครื่องนี้ก็อยู่ที่150 บาทนะคะ นะคะ อันนี้ก็เคาะเอาดินออกด้วยค่ะ เครื่องนี้ค่อนข้างสกปรกมากเลยค่ะ ถ้าเป็นเครื่องใหญ่ๆนะคะเพื่อนๆถ้าเป็นเครื่องใหญ่ๆก็จะซื้อแพงกว่านี้เนาะ หรือถ้าเป็นเครื่องที่เป็นเหล็กเขาก็จะหนักกว่านี้เนาะ ก็จะหนักกว่านี้ก็จะอยู่ประมาณ200ค่ะ เครื่องซักผ้า ถังฝาหน้าแบบนี้แบบเก่าๆแบบนี้ก็ ซื้ออยู่ประมาณนี้ค่ะเพื่อนๆไม่เกิน250ค่ะ150 200 250ดิฉันก็จะซื้อแบบเรทอยู่ประมาณ3ราคาเนี้ยค่ะ150 200 250เครื่องฝาหน้านะคะ อยู่ที่ขนาดของเขาด้วยนะคะ บางลูกก็ไม่ใช่เป็นทองแดงนะคะเพื่อนๆ ถ้าเป็นทองแดงเราก็จะได้เหลือตรงนั้น ถ้าไม่ใช่ทองแดงก็ไม่ใช่ได้กำไรมากนี่เพื่อนๆต้องมาแกะเหนื่อยด้วยนะคะ เนี่ยค่ะ
เขาจะมีน็อตติดอยู่แบบนี้นะคะเพื่อนๆต้องขันออกให้หมดแบบนี้เลยนะคะ ขันน็อตออกทุกตัวนะคะแล้วก็จะได้เหล็กนี้ออกนะคะ ได้เป็นมอเตอร์เดี๋ยวเราไปดูนะคะ ว่ามอเตอร์เป็นทองแดงหรืออลูมิเนียมเนาะ นะคะ ขันน็อตแล้วไม่ออกนะคะอาลีก็จะใช้ชะแลงนะคะเพื่อนๆข้างใน ใช้ชะแลงแทงนะคะ อาลีแทงแล้วนะคะหลุดออกมาแล้ว ก็จะเป็นแบบนี้นะคะ
อะไรก็อะไรก็ออกจากกัน
ข้างในแผ่นนั้นก็จะเป็นอลูมิเนียมนะคะเป็นอลูมิเนียมหรือเป็นเหล็กพี่
เนียม ตีเราทีนี้
เอาตีจ้ะ
กันไม่ได้มันมีน็อตมันแข็ง มันใจว่ารุนแรง
เวลาเราจะไปขายพลาสติกก็ติดเหล็กไม่ได้นะคะเพื่อนๆร้านพลาสติกเขาไม่เอานะคะถ้าติดเหล็กมา เราก็เลยต้องใช้ นะคะ หลุดออกมาแล้วนะคะ หลุดออกมาแบบนี้นะคะ
นี่มาเกะนี่
แล้วก็ต้องมาแกะน็อตนะคะเนี่ยเมื่อกี้อาลีแทงเอานี่นะคะเอาแฉลงแทงให้อลูมิเนียมแตกเลยนะคะเพราะว่าอลูมิเนียม เขาจะต้องแตกแบบนี้แล้วอาลีก็จะขันน็อตนะคะ
มันเกะไม่ออก
ขันน็อต ออกเอาอลูมิเนียมนะคะนี่เป็นอลูมิเนียม นี่ค่ะการแกะเครื่องซักผ้ารีไซเคิลของ
เอาไปกาบติกกันทำไมนี่เอามา
อาลีเพื่อนๆกว่าจะได้นะคะถ้าเราจะเอาพลาสติกนี้ไปขายเราก็ต้องแกะเอาน็อตออกให้หมดนะคะไม่งั้นร้านพลาสติกเขาก็ไม่เอานะคะ
เนี่ยค่ะ พอเหลือแบบนี้นะคะ เราก็จะแกะ น็อตข้าง รอบๆตรงนี้ออกให้หมดเลยนะคะ พลาสติกก็จะหลุดออกจากเหล็ก เหล็กก็จะหลุดออกจากพลาสติกนะคะ ถ้าเราแกะน็อตทุกตัวออกให้หมดนะคะ หลังจากนั้นเราก็จะใช้มีดฟันนะคะ ใช้มีดฟันตรงนี้นะคะเพื่อนๆเนี่ยตรงนี้นะ ฟันออกเขาก็จะหลุดออกนะคะ ข้างใน ที่เป็น พลาสติกก็จะหลุดออก เดี๋ยวอาลีจะมาแกะเอาเหล็กตรงนี้ออกก่อนนะคะ ด้วยการขันน็อตทุกตัวเลยค่ะ ถ้าเราขันน็อตทุกตัวออกแล้วได้นะคะเพื่อนๆเหล็กเขาก็จะหลุดออกอัตโนมัติอยู่แล้วเนาะ แต่ถ้าตัวไหนที่เราแกะไม่ได้เราก็ต้องใช้ชะแลง สกัด ออก แต่ละเครื่องก็ น็อตก็จะแกะ ยากง่ายไม่เหมือนกันนะคะเพื่อนๆ ยิ่งเครื่องเก่าๆนะ สนิมเขรอะแล้วก็จะ หมุนยากเนาะ นะคะอาลีก็จะทำประมาณนี้นะคะ ถ้าเป็นเครื่องใหม่ๆเวลาเพื่อนๆไปซื้อนะคะ ก็ เหมือนดิฉันไปซื้อนะคะ ตามบ้านลูกค้าที่แบบเครื่องเขาค่อนข้างจะใหม่ ใหม่สักนิดนึงเนาะเอาเพื่อเอาไปซ่อมได้อะไรแบบนี้ ดิฉันก็จะซื้อนะคะ ซื้อแบบให้ราคาเขานะคะเพื่อนๆ ซื้อแบบให้ราคา อันนี้ เหล็กแกะไม่ออกนะคะ เราก็ใช้ชะแลงแทงแบบนี้เลยค่ะ ให้พลาสติกแตกไปเลยนะคะ เพราะว่า ไม่เป็นไรนะคะ แทงถ้าการที่ใช้ชะแลงมันจะง่ายกว่านะคะ สำหรับอาลีนะคะ อาลีชอบใช้ชะแลงนะคะ นี่ค่ะ แทงให้พลาสติกแตกเขาก็จะ หลุดออกนะคะ ถ้าเราไปซื้อแล้วเครื่องยังใหม่ๆอยู่ก็ให้ราคาได้นะคะ แบบปกติเราซื้อแพงสุดของเครื่องซักผ้าก็ประมาณ 250-300 ใช่ไหม เราก็อาจจะให้เขา 400-500 นะคะ เพราะว่าเราก็จะเอาไปขายให้ช่างที่เขาเอาไปซ่อมนะคะ ดิฉันจะมีช่างประจำตัวอยู่นะคะ ที่ว่า จะคอย รับ เครื่องซักผ้า เครื่องใช้ไฟฟ้าที่เอาไปซ่อมได้ ดิฉันก็จะมีช่างมารับอยู่ นี่ค่ะ เราก็ได้เหล็กออกมาแบบนี้แล้วนะคะ อันนี้ไม่ใช่มอเตอร์นะคะ อันนี้เป็นเหล็กตัว ขั้วที่เอาไว้หมุนหมุน เวลาเครื่องซักผ้าหมุนนะคะ อันนี้นะคะ ก็จะเป็นแบบนี้อลูมิเนียมอาลีก็จะไม่ทุบออกนะคะ ข้างบนนี้อาลีก็จะขายเป็นเหล็กไปเลยค่ะ เพราะว่ามันก็เบาไม่ใช่หนักมากอาลีก็จะขายเป็นเหล็กไปเลยนะคะสำหรับอาลีนะสำหรับใครที่เสียดายก็ ตัดเอา
นี่นะคะเพื่อนๆอันนี้ก็ได้แกะออกมาจากตรงนี้แล้วนะ ขันน็อตออกทุกตัวก็จะออกมาแบบนี้นะคะถ้าเราจะไปขายพลาสติกนี่หนักมากเลยนะเพื่อนๆเพราะอะไรเพราะเขามีน้ำอยู่ข้างในนะคะ เราก็จะไปขายพลาสติกไม่ได้นะคะเราต้องมาเอาน้ำออกก่อนด้วยการฟันนะคะใช้มีด เฉือนแบบนี้ค่ะฟันแบบนี้เลยค่ะให้แตกนะคะ หลังจากนั้นก็จะเทน้ำออกนะคะ นี่ค่ะก็จะมีน้ำไหลออกมานะคะ ก็ถึงจะเอาไปขายพลาสติกได้นะคะ นี่ค่ะ
เป็นโลตรงโล
น้ำเป็นโล2 โลอยู่นะคะอาลีบอกส่วนตรงนี้นะคะถ้าเพื่อนๆจะเอาไปขายพลาสติกก็ขันน็อตออกให้หมดนะคะขันน็อตแล้วก็เอามีดฟันตรงนี้เขาก็จะหลุดออกนะคะแต่อันนี้ของอาลีอาลีจะไม่ฟันนะคะอาลีจะเอาไว้เป็นโต๊ะ อาลีไว้ตั้งของนะคะไว้ ทำชั้นวางบอนสีนะคะ ช่วงนี้ก็บอนสีเยอะไม่มีที่จะตั้งนะคะก็เลยใช้อันนี้นะคะเป็นแท่น
ครับ
วางเป็นขาวางไม้อีกทีนึงเนาะ เราก็จะไม่ได้แกะให้เพื่อนๆดูนะคะจะเก็บไว้ นี่ นะคะเครื่องซักผ้าเครื่องหนึ่งก็จะประมาณนี้นะคะวิธีการ ขายแยกชิ้นส่วนเดี๋ยวเรามาดูกันนะคะว่ามอเตอร์เครื่องนี้จะเป็นเหล็กหรือเป็น ในเหล็กเนี่ยจะเป็นทองแดงหรือเป็นอลูมิเนียมเดี๋ยวมาดูกันค่ะ
ต้องแดง
ไหนขอดูหน่อย
เดี๋ยว
มีดนี้ของอาลีเป็นมีดที่สำหรับฟันเหล็กนะคะเพื่อนๆไม่ต้อง คิดมากนะคะมีดนี้
ทองแดงทองแดง
เครื่องนี้นะคะอาลีได้เช็คแล้วนะคะว่าเป็นทองแดงนะคะ เราก็จะไปตัดกันนะคะค่ะเครื่องซักผ้าเครื่องนึงก็จะได้ประมาณนี้นะคะก็จะมีเนี่ยค่ะตรงนี้เป็นไฟพลาสติกกรอบนะคะเราก็จะขัดน็อตออกให้หมดแล้วไปขายพลาสติกกรอบ อันนี้ก็เป็นพลาสติกกรอบอันนี้เป็นพลาสติกนะคะและตรงนั้นก็เป็นพลาสติกพลาสติกพลาสติกนะคะพอเวลามันเป็นพลาสติกถ้าเป็นส่วนมากนะคะเป็นเหล็กแค่ไม่มากไม่ นิดหน่อยนะคะอาลีก็จะ เวลาเราซื้อเราก็จะซื้อในราคาพลาสติกนะคะ เพื่อนๆซื้อง่ายๆเลย ถ้าว่าไม่ชั่งก็เหมาไปแล้วก็ได้นะคะถ้าเราคำนวณแล้วประมาณกิโลก็ไม่ต้องชั่งกิโลก็ได้นะคะแต่ถ้าว่าเพื่อนๆไม่แน่ใจนะคะชั่งกิโลก็ซื้อในราคาพลาสติกนะคะเหมือนพลาสติกโล6 บาทแล้วก็ซื้อ6 บาทพลาสติก7 บาทแล้วก็ซื้อ7 บาทพลาสติก5 บาทแล้วก็ซื้อโล5 บาทซื้อตามเนื้อของพลาสติกเลยนะคะเพราะว่าส่วนมากเขาจะเป็นพลาสติกเนาะก็มาเฉลี่ยกันกับพลาสติกกรอบหักออกไปเพราะพลาสติกกรอบก็จะราคาถูก เหล็กก็จะราคาแพงพลาสติกก็ จะราคากลางๆเราก็จะซื้อในราคากลางๆนะคะนั่นก็คือราคาพลาสติกนะคะก็จะได้ประมาณนี้นะคะเดี๋ยวเรามาดูอาลี จะตัด
เอาต้องแดง
เอาทองแดงในมอเตอร์เครื่องนี้ให้
เลือดได้กี่กิ
ไปให้ดูด้วยนะคะว่าจะได้ประมาณกี่ขีดเนาะ
แต่ถ้าลูกมันใหญ่กว่านี้มอเตอร์จะใหญ่กว่านี้นึง
ถ้าเครื่องซักผ้าเครื่องใหญ่มอเตอร์ก็จะใหญ่กว่านี้ทองแดงก็จะได้เยอะกว่านี้นะคะ
เดี๋ยวมาดูกัน
เวลาแกะมอเตอร์นะคะเขาจะมีมอเตอร์หลายแบบนะเพื่อนๆเนาะมอเตอร์ที่เป็นลักษณะน็อตแบบนี้นะอาลีบอกว่าไม่ต้องใช้ ลูกหมูเจียนะคะ ใช้สกัดก็ออกแล้วนะคะ
บอกเลย แล้วก็
มอเตอร์แต่ละเครื่องก็ไม่เหมือนกันนะคะเพื่อนๆมอเตอร์เครื่องซักผ้าแต่ละเครื่องใช้สกัดแบบนี้เลยค่ะตอกเข้าไปหนึ่งทีก็ มันมีส
สี่ตัว
ี่ตัวนะคะแล้วก็ตอกไปทีละตัวแบบนี้เลยค่ะ
มันรุดก่อน นะครับตีออกเลย
หลังจากนั้นก็ตีออกนะคะ นี่ค่ะก็จะหลุดออกแล้วนะคะ
เนี่ย
นี่ค่ะ สกัดแล้วก็ตีออกก็จะหลุดออกแบบนี้เลยค่ะเพื่อนๆ ก็จะดูข้างในว่าเป็นทองแดงหรือเปล่าก็เช็คตรงนี้เลยค่ะ
เช็คทองแดง ไม่ต้องแดง
อันนี้เครื่องนี้นะคะ เป็นทองแดงแน่นอนนะคะ เป็นแบบนี้นะคะ สีออกแดงๆนะคะ เช็คแล้วว่าเป็นทองแดงเราก็จะมาแกะทองแดงกันค่ะ หลุดแล้วนะคะ ก็จะได้เป็นเหล็ก ประมาณนี้เนาะ ที่เราไม่คำนวณราคาให้เพื่อนๆดูเพราะอะไร เพราะแต่ละเครื่องมันความหนักมันไม่เท่ากันนะพี่นะ ก็เลยจะมาแชร์แค่เรื่องแกะให้เพื่อนๆดูนะคะว่า
คำนวณแต่มอเตอร์นี่วันตะกี้
การแกะยังไงเนาะ เครื่องซักผ้าเครื่องนึงแกะแบบไหน รีไซเคิลนะคะ ไม่ใช่แกะแบบช่าง ก็วิธีการแกะเฉยๆ เราจะไม่คำนวณ เพราะการคำนวณก็ต้อง อยู่ที่น้ำหนักของเครื่องซักผ้าแต่ละเครื่องด้วยนะคะ เครื่องใหญ่ๆก็จะได้ทองแดงเยอะ เดี๋ยวอลิตัดเลยค่ะ ก็ดึงงัดออกแบบนี้เลยนะคะเพื่อนๆ นี่ค่ะ งัดออกให้หมดเดี๋ยวเราไปชั่งให้เพื่อนๆดูนะคะ วันนี้เรา ตัดสินใจแล้วนะคะ ว่าจะคำนวณให้เพื่อนๆดู เครื่องนี้น้ำหนัก 30 โลนะคะ เราซื้อมาในราคา 150 จะได้กี่บาท เดี๋ยวไปดูกันเลยค่ะ เราให้อลิแกะเสร็จก่อนนะคะคำนวณให้เพื่อนดูเลยนะคะ เหล็ก เราใส่ลงไปหมดแล้วนะคะ ได้เหล็ก 7 โลนะคะเพื่อนๆเหล็ก 7 โล
นี่ตัวที่เป็นหมายเลข
เหล็ก 7 โล แล้วก็พลาสติกกรอบนะคะ พลาสติกกรอบยังแกะออกไม่หมดแต่ว่าจะชั่งให้ดูก่อนนะคะ ถ้าแกะออกหมดแล้วก็เหลือประมาณ นะคะ4 โลครึ่งนะคะพลาสติกกรอบ
4 โลหรือว่ากล้องเทียกัน
หักของเสียที่ว่าเรายังแกะไม่หมดอีกนะคะเพื่อนๆก็ประมาณพลาสติกกรอบ4 โลได้นะคะ ชั่งคร่าวๆให้ดูก่อนเนาะแล้วก็ทองแดงนะคะเดี๋ยวเรามาชั่งทองแดงกันก็ทองแดงนะคะเพื่อนๆทองแดงของเราประมาณ นี่ค่ะไม่ถึง 4D นะคะเพื่อนๆประมาณ3 ขีดได้นะคะ ทองแดง3 ขีด ทองแดง3 ขีดแล้วก็พลาสติกนะคะเดี๋ยวมาชั่งดู
เดี๋ยวเล็กได้โลนึง อีกโลนึง
อันนี้3 โลนะคะพลาสติกประมาณ2 โลเหล็กประมาณโลนึงเพราะเหล็กนี่บางนะคะเพื่อนๆ
เดี๋ยวเล็กได้8 โล ตัวนี้
เหล็กทั้งหมด8 โลนะคะทั้งหมดเหล็ก8 โล
ลองปฏิ
แล้วก็พลาสติกนะคะ
เดี๋ยวโลงเลยใช่ไหม
พลาสติกเมื่อกี้2 โลบวกอันนี้อีก14นะคะเพื่อนๆเป็นทั้งหมดพลาสติก16 โลนะคะ เดี๋ยวเรามาคำนวณให้เพื่อนๆดูในกระดาษเลยนะคะว่าทั้งหมดเราจะได้เท่าไหร่นะคะเราคำนวณออกมาแล้วนะคะเพื่อนๆอันนี้เป็นราคาที่เราไปขายร้านใหญ่เลยนะไม่ใช่ราคาซื้อนะคะเป็นราคาร้านใหญ่ อันนี้เราเครื่องซักผ้าเครื่องนี้เราซื้อมาที่30 โลนะคะ30 โลคูณ5เท่ากับ150เครื่องนี้เราซื้อมา150 บาทนะคะ เรามาแกะแล้วได้เหล็กประมาณ8 โลนะคะคูณ10ได้80ทองแดง 0.3 คูณ240ได้72อันนี้เป็นราคาที่เราไปขายที่ร้านนะคะ ไม่ใช่ราคาซื้อนะคะเพราะว่าเราจะซื้อทองแดงเพียวๆเราจะซื้อที่210 บาทแต่เราไปขาย204เนาะ อันนี้เป็นเหล็กนะคะเหล็กเพียวๆอันนี้เป็นพลาสติกก่อนนะคะเพื่อนๆพลาสติกโล ได้16 โลนะคะ16คูณ8ถ้าพลาสติกเพียวๆเราซื้อที่โล6 บาทแต่อันนี้เราต้องมาแกะ เอาไปขายนะคะ เราได้ไปขายโล8 บาทนะคะเพื่อนๆ16 โลได้128 บาทนะคะแล้วก็พลาสติกกรอบเราซื้อที่โล2 บาทแต่ว่า เราไปขายร้านใหญ่โล4 บาทนะคะ ได้พลาสติกกรอบ4 โลก็16 บาทรวมทั้งหมดนะคะเครื่องซักผ้าเครื่องนี้ได้296 บาทนะคะ296ลบ150 296ลบ150ก็เหลือ148 บาท146 บาทนะคะเพื่อนๆดิฉันพูดผิดตลอดเลย146 บาทนะคะเพื่อนๆ ก็เนี่ยค่ะ เราได้ไม่เกินเนี้ยค่ะเพื่อนๆ ไม่เกิน150ค่ะเครื่องซักผ้าเครื่องหนึ่งเราต้องมาแลกกับการที่เราแกะนะคะเพื่อนๆแล้วราคาอันนี้ก็คือราคาณปัจจุบันตอนนี้นะคะเพื่อนๆเดี๋ยวจะมีคนมาบอกว่าราคาที่นู่นที่นี่ไม่เท่ากันนะคะเพราะว่า มันแล้วแต่ที่ด้วยนะคะ แล้วแต่ร้านที่เราไปส่งด้วย แล้วก็ แล้วแต่ช่วงเวลาด้วยเนาะมันจะไม่มีอะไรตายตัวนะคะ คลิปนี้ก็จะประมาณนี้นะคะเพื่อนๆ ใครชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อเป็นกำลังใจให้พวกเราได้ทำคลิปต่อไปด้วยนะคะ ลากันไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ